ฟังดวงกับดวงดีพอดแคสต์ ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ลัคนาราศีกรกฎถามซินแสหมิงว่าเอ้ยเดือนกรกฎาคมนั้นอันตัวกูนั้นจะโชคดีเรื่องอะไรนะจะโชคดีเรื่องอะไรชาวกรกฎผมก็วิเคราะห์วิเคราะห์ดูอย่างละเอียดแล้ว หักลบกลบหนี้กันแล้วมันก็ตอบได้ชัดๆตรงนี้แหละว่าคือกรกฎจะบอกว่าอันนั้นดีมันก็แม่มันก็ติดอยู่ตรงดาววินาศสองดวงหลักๆเอาเป็นว่ามองแล้ววิเคราะห์ดูแล้วชัดเจนที่สุดนะชาวกรกฎจะมีโชคดีในเรื่องของลาภลอย นะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนลาภะก็โดดเด่นดาวเจ้าเรือนลาภะไปโยกกับดาวเจ้าเรือนสุภะเป็นดาวสุภเคราะห์ทั้งคู่กรกฎจึงจะโชคดีเรื่องลาภลอยนะกรกฎจึงจะโชคดีเรื่องลาภลอยเพราะว่าดาวมันโดดเด่นคือจะบอกว่าโชคดีเรื่องการงานมันก็ใช่เหมือนกันแต่มันก็ไปอยู่กับดาวบาปพระเคราะห์มันดีบ้างไม่ดีบ้างจะบอกว่าโชคดีเรื่องแฟนเออก็ก็ happy กว่าช่วงที่ผ่านมาแต่จะถือว่าโชคดีซะเลยมันก็ไม่ใช่นะในเดือนเนี่ยเดือนมิถุนายนก็วิเคราะห์ดูแล้วสรุปแล้วกันว่าโชคดีในเรื่องลาภลอยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎฉะนั้นจะต้องทำยังไงกับความโชคดีนี้ ไปคิดเอา ไปคิดเอานะชาวกรกฎเพราะว่า ผมวินิจวิเคราะห์ดูแล้วนะดาวมันก็ชัดเจนอยู่ชัดเจนอยู่โชคดีในเรื่องลาภลอยนะกรกฎทุกท่านนะก็คิดดูลาภลอยมันมาจากไหนเราก็เบนเข็มไปทางนั้นแหละชาวกรกฎในช่วงเดือนมิถุนายนนะไม่ใช่ช่วงนี้อย่าเข้าใจผิดนะแต่ก็เริ่มจะเห็นเขาลางมาบ้างแล้วแห่งความโชคดี
ฟังดวงกับดวงดีพอดแคสต์ ยิ่งฟังยิ่งดวงดี